สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มาพบกันที่ อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ภาคเรียนที่สองค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆอ่านหนังสือตามคุณครูด้วยนะคะ ถ้าไม่อ่านตามก็ไม่ได้นะ ไม่ต้องอ่านในใจนะ อ่านออกเสียงได้เลยค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะพาไปรู้จักลักษณะนามของสิ่งที่คุณครูกำหนดนะคะ รู้จักไหมคะลักษณะนาม อย่างเช่นครูจิ๊บเป็นคน คนหนึ่งคน อันนี้คือลักษณะนาม มือหนึ่งข้าง อ่านักเรียนรู้จักมือซ้ายมือขวาไหมคะ นี่คือมือซ้ายคุณครู จะทำยังไงก็คือมือซ้าย อันนี้คือมือขวา มือหนึ่งข้างมีกี่นิ้ว เอานับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านิ้ว แล้วมารู้จักคำที่ตรงกับภาพด้วย คุณครูก็จะทำแบบฝึกหัดที่หลากหลายมาฝากเด็กๆให้ทำนะคะ ให้เด็กเรียนรู้ไปพร้อมๆกันทีละนิดทีละหน่อย เป็นการสะสมความรู้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเก่งมีทักษะการคิดนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ มาทบทวนการอ่านก่อนนะคะ เอาเอาใหม่ค่ะ กอไก่ไม่โท จอจานไม่โท ดอชฎาไม่โท ตอประตักไม่โท ดอเด็กไม่โท ตอเต่าไม่โท บอใบไม้ไม่โท ปอปลาไม่โท ออ่างไม่โท คำนี้เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าอ่านว่าก็ คำนี้ต้องใช้ความจำนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ มาอ่านกันอีกครั้งค่ะ กอเอาเกาไม่โทเก้า ออีอีไม่โทอี้ เก้าอี้ จออูจูไม่โทจู้ จออีจีไม่โทจี้ จู้จี้ กอแอแกไม่โทแก้ ดอไอไดไม่โทได้ แก้ได้ ตอไอไตไม่โทใต้ ตออูตูไม่โทตู้ ใต้ตู้ บออูบูไม่โทบู บออีบีไม่โทบี้ บูบี้ ก็ได้ กอไอไกไม่เอกไก่ จอแอแจไม่โทแจ้ ไก่แจ้ จออำจำ ดอไอไดไม่โทได้ จำได้ กอเอาเกาไม่โทเก้า ปออีปี เก้าปี ตออตอไม่เอกต่อ ตออูตูไม่โทตู้ ต่อตู้ ปออาปาไม่เอกป่า ออออไม่โทอ้อ ป่าอ้อ ออีอี จออูจูไม่โทจู้ อีจู้ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆ คะ เรามารู้จักลักษณะนามกันดีกว่าค่ะ ลักษณะนามใดที่มีชื่อว่าเป็นแท่ง ลักษณะนามใดที่เรียกชื่อว่าแท่งคะ อันแรกค่ะ ส้ม อันที่สองคือ ดินสอ อันที่สามคือเห็ด ส้มลักษณะนามเป็นอะไรคะ ฉันมีส้มสอง สองอะไรคะ สองผล แล้วดินสอล่ะคะ ฉันมีดินสอหนึ่งแท่ง แล้วก็เห็ดค่ะเด็กๆ เห็ด ฉันมีเห็ดสองดอก สิ่งใดที่เป็นแท่งคะเด็กๆ รู้แล้วยัง รู้แล้วกากบาททับลงไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ กากบาททับดินสอแบบนั้นแหละค่ะ ดินสอเรียกเป็นแท่ง เด็กๆ คะ คำว่าเล่ม เล่มเป็นลักษณะนามของสิ่งใดคะ ทราบไหมคะเด็กๆ เล่มเป็นลักษณะนามของสิ่งใด อันแรกดวงอาทิตย์ อันที่สองหนังสือ อันที่สามคือแหวน ดวงอาทิตย์หนึ่งดวง หนังสือหนึ่งเล่ม แหวนหนึ่งวง เด็กๆ ทราบแล้วหรือยังว่าเล่มเป็นลักษณะนามของสิ่งใดคะ ทราบแล้วยัง ทราบแล้วให้ทำอย่างไร กากบาททับหนังสือเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตอบถูก หนังสือเรียกว่าเป็นเล่มค่ะ อ่านหนังสือกันด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคำบอกกันดีกว่าค่ะ ภาพที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับคำบอก ภาพที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับคำบอกนะคะ ฟังให้ดีนะคะ แม่ค้าขายผลไม้หลายชนิด อีกรอบหนึ่งค่ะ แม่ค้าขายผลไม้หลายชนิด เด็กๆ คะ มีภาพไหนที่เกี่ยวข้องคะ ภาพแรกแม่ค้า ภาพที่สองทหาร ภาพที่สามพระ ภาพที่สี่ผลไม้ เด็กๆ คะ อันไหนที่เกี่ยวข้อง ขีดเครื่องหมายกากบาททับลงไปเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มีแม่ค้า แล้วก็ผลไม้ ทหารไม่ได้มาขายของนะคะ พระก็ต้องไปบิณฑบาต ทหารก็คือรั้วของชาติ ไม่เกี่ยวข้องกับแม่ค้านะคะ เด็กๆคะ เด็กๆจำเรื่องมือได้หรือยังคะ ว่ามือนี้เป็นมืออะไร เกี่ยวข้องกับสิ่งใดคะ ดูสิเอามือออกมาเลยค่ะ มือซ้ายหรือว่ามือขวาคะเด็กๆ มือซ้ายหรือว่ามือขวา เก่งมากค่ะ นี่คือมือขวาที่เกี่ยวข้องกันนะคะ แล้วก็มี ห้านิ้ว มือหนึ่งข้างมีห้านิ้วค่ะ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ คำที่ตรงกับภาพค่ะ เด็กๆเห็นภาพนี้ทราบไหมคะ คือภาพอะไร นี่คือภาพกะปิค่ะ กะปิทำมาจากกุ้งเคยนะคะ ที่อยู่ในทะเลตัวเล็กๆนะคะ เอามาทำกะปิ กะปิเอามาทำอะไรได้บ้าง ตำน้ำพริกกะปิใส่เครื่องแกงค่ะ คำไหนอ่านว่ากะปิคะ ตัวแรกตัวสีม่วงค่ะ กออะกะปออีปิ กะปิ คำที่สองตัวสีแดงค่ะ กออะกะทออิทิ กะทิ ตัวที่สามค่ะ เด็กๆตัวหนังสือสีเขียวเห็นแล้วยังคะ กออะกะลออารากะรา คำไหนอ่านว่ากะปิคะ กออะกะปออีปิ เห็นแล้วยังคะเด็กๆ เห็นแล้วให้ทำอย่างไร กากบาททับคำว่ากะปิลงไปได้เลยค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ เด็กๆคะ เรามาอ่านหนังสือกันดีกว่าค่ะ วันนี้วรรณยุกต์ค่ะ การบ้านให้อ่านตามคุณครูนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตี ไม้จัตวา พูดตามเลยค่ะ กา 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 ดี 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 คำต่อมาค่ะ โอ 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 บือ บือ บื้อ บื้อ บือ อ่านตามคุณครูนะคะ แจ แจ แจ้ แจ๊ แจ๋ เด็กๆ วันนี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ ไม่ต้องอัดคลิปนะคะ ให้อ่านตามอย่างเดียวเลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ไม่มีเขียนนะคะ ให้อ่านตามคุณครูนะคะ ผันวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาค่ะ อ่านตามคุณครูอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ จำได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้พาอ่านแล้ว กากา ก้ากากา แจแจแจ้แจ๊แจ๋ เด็กๆไม่ต้องบ่ไม่ต้องบ่นนะ คุณครูให้อ่านตามอย่างเดียว ฝึกค่ะ ฝึกทำแล้วก็จะเก่ง เวลาให้ทำอะไรคุณครูรู้นะ ว่าเด็กๆกระตือรือร้นที่จะทำ ไม่มีใครบ่นสักคนเลยค่ะ เราต้องทำค่ะ ถ้าถ้าเรายิ่งบ่นมันจะเหนื่อยค่ะ ทำอย่างเดียวดีกว่าค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ